ศุกลวัฒน์ คณารศชื่อเล่นเวีย เกิดวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่จังหวัดขอนแก่น เป็นนักแสดงชาวไทย จบการศึกษา อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นมดินแดง จบการศึกษาจากภาควิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอศุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดการนักแสดง บังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาถึงมหาวิทยาลัยเพื่อมาชักชวน ซึ่งตอนนั้นอยู่ชั้นปีที่สอง และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ ซึ่งเป็นดารานักแสดงชายชาวไทยที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่อง พลิกดินสู่ดาว จากนั้นมีผลงานละครอื่นๆอีก อย่างเช่น เพลงรักริมฝั่งโขง ภารกิจพิชิตดอกฟ้า สายน้ำสามชีวิต ผลงานละครของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แสดงละครเรื่องพลิกดินสู่ดาว สายน้ำสามชีวิต ภารกิจพิชิตดอกฟ้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แสดงละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขง ดังดวงหฤทัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แสดงละครเรื่องเธอคือชีวิต คุณหนูเทวดา เย้ยฟ้าท้าดิน พูดแม่น้ำโขง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แสดงละครเรื่องวงเวียนหัวใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แสดงละครเรื่องพ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ ด้วยแรงอธิษฐาน เงากามเทพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แสดงละครเรื่องมนรักแม่น้ำมูล นางสาวจำแลงรัก นางฟ้ากับมาเฟีย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แสดงละครเรื่องขุนเดช ปิ่นอนง ปานางเสือสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แสดงละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง นักสู้มหากาฬ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แสดงละครเรื่องยมบาลเจ้าขา ล่ารักสุดขอบฟ้า รักเต็มบ้าน และเรื่องพราว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แสดงละครเรื่องมรสุมสวาท เพื่อนแพง ผลงานภาพยนตร์ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งใจเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แสดงภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยา และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แสดงภาพยนตร์เรื่อง ฟาเธอร์แลนด์ปิตุภูมิพรมแดนแห่งรัก เป็นต้น